So he'll have a little bleeding in his mouth because he took, you know, the graph from in there. <laughs> ก็ขั้นตอนแรกนัดแรกนี่ก็คือเปิดเปลือกตาก่อนที่มันมีพังผืดเกาะอยูออ่ไม่ให้มันไปตึงมากคือเหมือนจะให้ตาเนี่ยเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นเพื่อจะได้รักษาดวงตาลอกตรงฝ้าที่เกาะที่เกาะอยู่บนตาดำออกจะได้มองเห็นได้ชัดขึ้นแต่อันนั้นก็เป็นขั้นตอนที่สอง ส่งลูกเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็เ,เขาให้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวได้เวลาก็ค่อยมารับลูกทีหลังนะก็เดี๋ยวอีกประมาณสองชั่วโมงเราก็กลับมารับรอไหมคะสามีใครรอจัง handsome man my handsome man you have a good c o u h เข้ามารับพี่มดแล้วนะก็เหมือนท่าทางเหมือนจะร้องไห้บอกว่า Bad Dream Have a bad dream Are you okay Okay มึ o แก่โอ้สบา w ด้านดีโอเค So he'll have a little bleeding in his mouth because he took you know that g r a p h from in there Can arm you your see here minute? ยังไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่เพิ่งจะตื่นแต่ตื่นมาพูดภาษ,าษาอังกฤษเลยวะ uh huh. เก่งปะถามภาษาไทยมันตอบภาษาอังกฤษนะ่ะ ก็เอา it's okay น่าจะสำลักล้ำลายตอนตอนผ่าตัดแล้วเหมือนทั้งได้ันเข้าไปเข้าไปกองเข้าไปแบบ อที่เส้นกําลังเดี๋ยวถามอยู่เขากําลังจะให้อยู่เขากําลังจะถามอยู่ว่าเจ็บไหมเขาจะให้ยาแม่บอกว่าเริ่มเจ็บแล้วเขาจะให้ไปดมความสะอาดเจ้าปากแล้วก็มาในวันที่มาดีฝันมัน แล้วมันก็เลยตื่นมามันก็เลยโวยว,ยวายนิดหนึง่งฝันถึงเมียดิฝันไม่เลยเป่อยตื่นมาเลยเจ็บไปมันก็เลยโอเค okay, แล้วหมอบอกก็ดี <Okay. S 2> Good I hope everything better ขอโทษหมอที่ทำให้เขาตกใจเอาคิดว่าแบบเจ็บมากอ๋อ Is your uh, pain in the eye or in the mouth? Where is the pain the most? Where does it hurt? In the eyes or in the mouth? In eyes. Now, we want you to eat some crackers before we give you a pill. Otherwise, you could get stomach upset. They will give you some crackers to try your stomach before you take the medicine. So, you might want to try to chew it on your left side. He took the graft from your right side. When you chew, you have to chew on the side that hasn't been shaved to Okay, I'll get you some. Oh, okay, thank you you think you can eat crackers he said he can eat whatever. Yeah. yeah okay, okay. yeah, yeah that'll be good to get a few crackers and then we can give him a pain pill yeah okay he said he's uh, sorry about that he's have a bad dream and like he's the uh, uh, scream or I something think he screamed he, you know, he, uh, did he didn't he might have thought he uh, didn't. yeah and I he said it, if he wanted to excuse me i just we could get him a little damp with water that might be gross but maybe <laughs> him just putting it in his mouth it'll it'll soften so it these up. are dry crackers do you want us to soften it with water so it's more like soft or do you uh, want to just try it the way it is he said he can eat it or try please i'm gonna move this over so he can reach it. There's some crackers. Uh -huh. so chew it slowly and make sure it gets moist in your mouth. You know, uh -huh. like it gets soft And try to chew on this side. This uh -huh. side is where you have your sore. Okay. Okay, mm thank -hmm. Yeah. So, is it this one that's going next? Uh -huh. Yes, that'll yes that'll ในถ้านในปากมันมันแห้งก็เอาน้ำกลัวปากนิดนึง mom, wanted, ชิลเลชิน้นเฮ้ยจะมีตลก one at a time he just like for the kidding so like, like, ก so, well, ็ซิ It's ปบอ t อุ้มสมรักอ่ะอืมอืมสาเลตมันชอบมีสาเลตอยู่ครับมันก็เลยไปไออ่พอรู้สึกตัวมันก็เลยอืมแต่พอมีสติรู้ว่าผ่าตัดก็เลยดึงสติกับมาอืม ก็คือสรุกถ้าเจ็บก็คือกินยาแก้ปวดได้เพราะว่ามันเจ็บแน่นอนเนี่ยเดี๋ยวไปร้านตอนนี้เขาทำอะไรบ้างผ่าตาตาอย่างเดียวฮะผ่าตัดตาอย่างเดียวหนังตาเปิดหนังตา หมอกขขูดเนื้อเยื่อที่กระพุ้งแก้มแล้วก็เอาไปใส่เอาไปใส่เอาไปเลาะที่หนังตาไปเพาะเนื้อเยื่อดึงว่าดิทำไมรู้สึกเจ็บอ่าเจ็บปากข้างข้างนูน้นข้างเดียวก,กับตาเนี่ยเขาเลาะตรงนั้นทีนี้เวลาจะเคี้ยวจะกินก็ข้างนี้ข้างเดียวแล้วหมอเขาสั่งยาไปรับที่ร้านขายยาที่เฟินเดียว เป็นยาแก้ปวดเป็นยาแก้อักเสบพวกนี้แล้วก็เป็นน้ํายาบ้วนปากอ่าอ่าน้ายาบ้วนปากให้บ้วนวันละสามครั้งวันละสามเวลาสามารถไปรับวันนี้ได้ไหมวันนี้น่ะแต่เขาบอกว่ามดไปบอกกับเขาว่ารับที่ไหนเดียวเขาส่งไปที่รับอีตรงไอ้นั่นน่ะตรงฟิตเนสเนี่ยจริงจริงมันเป็นเวลกรีนเนี่ยที่เราเคยรับกันอยู่มันมันรับได้ที่ไหนกัน อืมเจ็บปะมหนิดเริ่มเจ็บเพราะมันโดนตัดไปอืต่อเสีนเสียปากรู้สึกเองอ๋อหงก็ต้มใช้เวลานานไหมนานมากกี่วโมงสามโอ้โหนานมากนานกว่าที่คิดไว้ บอกว่าชั่วโมงครึ่งรอไปสามชั่วโมงได้ละสำหรับแม่มันนานสำหรับรถหลับไปพป๊เดอยเลยแม่กลับไปบ้านก็พักหนึ่งแล้วแล้วก็รีบขับรถมาเลยแม่หนีใช่ไหมเขาบอกชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งค่อยมารับเพราะงั้นก็เลยไม่รออุกซิเดนกลับไปบ้านแล้วเซเล้กก็กลับมานั่งรอนรอในรถอีกโอ้โหเป็นชั่วโมงและอินเทอร์เน็ตก็ไม่ดี มันมาใกล้โรงพยาบาลอย่างนี้มันกลัวหมอสัญญาณก็ลเลยไม่ค่อยมีอยังไม่ไวที่จะตลกเนาะ <c oughs> <c oughs> ข้าวต้มเอ่อข้าวต้มไข่เย,ย่าม้ากับไข่เค็มนะสไตล์เฮ่องกงยังไม่ไม่ถึงขนาดกับเป็นโจ๊กแต่เป็นแค่ข้าวต้มแล้วก็บีบีใส่ชา์มาไว้ให้ลูกน้อยเอาข้าวมาให้คนป่วย ไม่ให้โดนก็พุ่งแก้ม่ยก็พุ้งแก้มข้างนู้นแกะหมอเขาลอกเนื้อเยื่อไปถ้าโดนแล้วมันก็เจ็บบอกเจ็บมากกว่าเจ็บตายกะเป็นแผลในช่องปากว่าแสบแล้วอันนี้โดนตักตอกไปแสบมากโอเคแม่จะไปทำงานแล้วโอเคบาย thank you.